ชุมชนน้ำหนาวอาราบิก้าของอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ เขาบอกว่าอำเภอน้ำหนาวนะครับเป็น พื้นดินที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งมหัศจรรย์จริงเพราะว่าที่นี่เนี่ย จะหนาวตลอดทั้งปีในส่วนหนึ่งนะครับลักษณะของพื้นที่เนี่ยมันจะอยู่ลักษณะเป็นอ่างกระทะ ที่น่าสนใจก็คือที่นี่ไม่มีโรงแรมไม่มีรีสอร์ทแต่ตอนนี้เนี่ยที่เรามาวิสาหกิจชุมชนน้ำหนาวอาราบิก้าเราก็ต้องมารู้เรื่องของกาแฟ ดังนั้นเรื่องของกาแฟเราจะไปคุยกับใครดีสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ปลูกเอาขอชื่อนามสกุลก่อน
ชื่อสำริดมั่นเมืองค่ะ ชื่อเล่นชื่อทูลค่ะ
ครับ อ่า
เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนน้ำหนาวอาราบิก้า
อ่า
ค่ะ ชื่อก็บอกเนาะเรามีอาราบิก้าค่ะ
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
นำกาแฟอาราบิก้าเริ่มต้นก่อนว่านำพันธุ์กาแฟมาจากไหนครับ
คือเราได้มาจากศูนย์วิจัยเกษตรที่สูงนะคะ
ครับ
เขาก็เอามาส่งเสริม คือเราเนี่ยมาอยู่น้ำหนาวเราชอบอากาศ
อืม ครับ
เพราะนั้นอากาศดีๆอย่างเงี้ยเราต้องมีป่าที่สมบูรณ์เอาไว้ก่อนค่ะ
อ๋อนะ
ค่ะ
ก็นำกาแฟพันธุ์อาราบิก้ามาปลูกเริ่มตั้งแต่ปีไหนครับ
ปี56ค่ะ
2556เหรอโอ้กี่ปีแล้วเนี่ย
56 ค่ะ ก็นับจากนี้
ประมาณ
10 กว่าปีนะคะ
10 กว่าปีนะครับตอนนั้นเริ่มมาปุ๊บเนี่ยมีคนมาแนะนำหรือว่ามีครูบาอาจารย์มาแนะแนวไหมว่าต้องผสมกาแฟแบบไหนคั่วแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
อ๋อ ก็อาศัยที่ว่าเราเคยอยู่อย่าง ดอยช้างมาก่อนเราเคยอยู่เชียงรายมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ อ่า
กาแฟเขาอร่อย แต่ความสูงเขาเนี่ยเขาสูงพันกว่าจาก
ครับ เออ
น้ำทะเลนะคะระดับน้ำทะเลนะพันกว่าขึ้นไปเขาก็ปลูก
ครับ อืม ครับ
อาราบิก้า
อืม
เราก็อยากปลูกบ้างนะคะ
เออ
ใหม่ๆเนี่ย เราก็คิดว่าถ้าเกิดว่าป่าจะอยู่ได้เนี่ยป่าต้องสร้างมูลค่าก่อน
เออใช่ครับ
ทำยังไงให้ป่ามันมีมูลค่าป่ากินได้ขึ้นมา
อืม ครับ เออ
เราก็เอากาแฟมาปลูก
อืม
ถ้าเจอเป็นพื้นที่ที่เป็นไร่เสื่อมโทรมที่เขาทำไร่อะไรไปแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่มีต้นไม้เลยเราก็ใช้วิธีปลูกกล้วยขึ้นมาก่อน
เออ อ๋อเพื่อเอาร่มเงาของมัน
ปลูกกล้วย ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาแฟปลูกใต้ต้นกล้วย
เออ
ค่ะ
แล้วเป็นไงฮะได้ผ
ก็ได้ผลดี แต่
ลผลิตดี
ผลผลิตก็ถึงจะน้อยกว่าทางเหนือหน่อย แต่ก็รสชาติก็ถือว่าดีค่ะ
ครับ ดีนะครับ
นุ่มๆหน่อยอร่อยค่ะ
เออแล้วเก็บเมล็ดมันเสร็จแล้วเอามาทำอะไรต่อครับ
เราก็จะเอามาคั่ว
เอามาคั่ว
ค่ะเป็นกาแฟเราก็จะมีแบบ3แบบก็คือมีกาแฟคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มแล้วแต่ลูกค้าชอบแบบไหนค่ะ
ครับ เออ เออ ครับ เออ
แม้แต่ตัวเปลือกกาแฟเองเนี่ยก็เอามาทำเป็นชา
ครับ
และไอ้กล้วยที่เป็นพืชร่มเงาก่อนแล้วก็มาทำกล้วยตาก
เออ อ๋อมันเป็นกล้วยตาก
คือพยายาม <laughs> ทำทุกอย่างที่เราปลูกให้มันมีมูลค่าขึ้นมา
คือเรียกว่าในสวนของเรามีต้นกล้วย
ค่ะ ค่ะ
มีกาแฟ
ค่ะ
มีชา
ค่ะ
ก็ได้รสชาติแต่ว่ามีน้ำอีกอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเอา
ค่ะ ค่ะ
นำมาเลี้ยงสื่อมวลชนมันคืออะไรเอ่ย
อ๋อนั่นมันคือน้ำชาเขียวกับมะนาวซึ่งเราปลูกเองเหมือนกันค่ะที่นี่ปลูกมะนาวไว้เองนะคะ
ครับ
เราก็จะมาทำ
น้ำชาเขียวผสมมะนาวใส่
ค่ะ โซดาค่ะ
โซดารสชาติมันต้องบอกเลยว่ามันจิบแล้วเนี่ยมันชื่นใจจริงๆอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการทำกาแฟการทำชามะนาวที่บอกเมื่อสักครู่นะครับจะได้ผลแล้วมีผู้คนมาท่องมาเที่ยวเราต้องหันมาอีกท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ ก็แน่นอนว่าหลายๆท่านรู้จักท่านแล้วเป็นอย่างดีก็คือผอ.ยติกาแก้วบริสุทธิ์ท่านผู้อำนวยการททท.สำนักงานพิษณุโลกแต่ว่าดูแลพื้นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยตอนนี้เป็นไงฮะผอ.เรื่องของวิสาหกิจชุมชนน้ำหนาวอาราบิก้า เชิญครับผอ.ฮะ
ค่ะก็ ตอนนี้ค่ะทางททเองนะคะเราก็ได้ร่วมกับทางวิสาหกิจชุมชนนะคะมีการจัด
ครับ
โปรโมทเส้นทาง
ครับ
ท่องเที่ยวซึ่งเราเรียกว่าเป็นเส้นทางเดินป่าดริปกาแฟ
โอ้สุดยอดครับ
นะคะ ซึ่งเส้นทางนี้ค่ะก็ จะเป็นเราเรียกว่า one day trip
ครับ
นั่นก็คือจะเริ่มต้นด้วยการเดินทาง เข้าไปยังตรงป่าต้นน้ำนะคะซึ่ง
อ๋อครับ
นักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้เห็นธรรมชาติของป่าต้นน้ำต้นน้ำมายังไงแล้วก็ธรรมชาติที่รายล้อม
ครับ
ของพื้นที่นะคะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการ ชงกาแฟดริปกาแฟกันในป่าต้นน้ำ
ครับเออ ครับ
ซึ่งมันก็จะสร้างบรรยากาศ
ครับ
อีกรูปแบบหนึ่งแล้วนอกเหนือไปจากนั้นก็คืออาหารชุมชนค่ะ
โอ้ดีจังเลยครับผอ.ฮะ
เป็นอาหารที่เราจะทางวิสาหกิจเนี่ยบรร
ครับ
จงแบบว่าทำเป็นอย่างดีแล้วก็หิ้วเข้าไปให้เรารับประทานกันข้างในซึ่งรูปแบบของ
อืม โอ้ ครับ
ข้าวห่อของชุมชนเนี่ย
ครับ อืม
เขาจะมีชื่อเรียกของเขานะว่าเป็นข้าวห่อหลุยใบตอง
อ๋อเหรอครับ
<laughs> หลุยใบตอง
น่าสนใจน่าสนใจครับ
ค่ะซึ่งก็จะได้เห็นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างซึ่งรสชาติอาหารเนี่ยบอกได้เลยว่าแบบ
เรียบร้อย เครื่องไม่ร้อน อันนี้ไม่ร้อน
คุ้มค่ากับการที่จะเดินทางเข้าไป
ครับ
ในป่าชุมชนแล้วก็ไป
K22
อืม
รับประทานอาหาร
เราทำ
ครับ
อันนี้จริงๆแล้วนอกเหนือไปจากนั้นค่ะเส้นทางนี้หลังจากที่เรา
ไม่ยากจะไม่ หาความเย็นยังไม่ได้
ได้เข้าไปในป่าชุมชนแล้วเรายังมีการ
อืม
ทำกิจกรรมอีกอย่าง
มีแผล
ครับ
หนึ่งซึ่งเป็นประโยชน์กับพื้นที่นั่นก็คือการปลูกต้นกาแฟ
คือ อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เป็นกิจกรรมท่านนักเที่ยวเข้ามา
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่ไม่เป็นอเมริกาเดอร์
ก็จะทุกคนก็จะได้ปลูกต้นกาแฟแล้วก็มีต้นกาแฟเป็นของตัวเองนะ
ไม้
ครับ
คะแล้วก็สามารถที่จะอัปเดตติดตามต้นกาแฟที่เราปลูกไว้เนี่ยได้จากทางวิสาหกิจชุมชนน้ำหนาวอาราบิก้าได้
ครับ อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผอ.ถ้าเผื่อนักท่องเที่ยวสนใจอย่างที่ผอ.เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ครับจะเดินทางมาวิสาหกิจชุมชนน้ำหนาวอาราบิก้าแห่งนี้เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
สนใจจะมาเป็นกรุ๊ปหรือจะมาส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ติดต่อได้ไงเชิญครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วทาง วิสาหกิจชุมชนน้ำหนาวอาราบิก้าเนี่ยเขามีเพจนะคะ
ครับ อ่า
ค่ะ
มีเพจของวิสาหกิจก็สามารถที่จะติดต่อโดยตรงมาได้เลยกับทางวิสาหกิจชุมชนทางพี่ทูลนี่แหละ
ฮะ ครับ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของทางกลุ่มอะค่ะเป็นเบอร์อะไรคะ
ครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาทางพี่ทูลนะครับว่าถ้าเผื่อมีนักท่องเที่ยวจะเข้ามาท่องเที่ยวมาชมการปลูกกาแฟคั่วกาแฟใช้หม้อดินเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องติดต่อยังไงครับเชิญครับพี่ทูลครับ
ก็มีเพจของเรานะคะ เป็นเพจวิสาหกิจชุมชนน้ำหนาวอาราบิก้าติดตามทางนั้นได้
ครับ
หรือเบอร์โทรก็
ศูนย์เดี๋ยว
083895 ค่ะ
ช้าๆ 083
ค่ะ 895
895
1422 ค่ะ
1422อันนี้สอบถามมาเลยว่าคุณจะมากี่คนและต้องการอาหารแบบที่บอกเนี่ยอาหารอะไรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีอาหารคือถ้าเกิดมาแบบ one day trip นะคะ ก็จะได้ทานข้าวห่อหมูใบตอง
เออ ครับ
ฟังชื่อก็ดูหรูหรานะคะพรุ่งนี้เราจะได้ทานกัน
เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดมีแบบ2
ครับ
วัน 1 คืนนะคะ
ครับ
เราก็จะมีตรงนี้เราจะมีแบบคล้ายๆ
ดินเนอร์
ขันโตกเป็นอาหารพื้นถิ่นอีกทีหนึ่ง
อ๋อนะครับ
มื้อเย็นด้วย
อ๋อเป็นมื้อเย็นด้วยนะครับ
นะคะ ค่ะ
และแน่นอนว่าเมื่อถ้ามา one day trip ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามาพักแรมที่นี่ก็ต้องไปถามท่านผอ.ยติกานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกที่นี่ไม่มีโรงแรมเนี่ยเราจะไปพักที่ไหนครับถ้ามาที่อำเภอน้ำหนาวเชิญครับ
ค่ะก็ที่นี่ก็จะมี ลักษณะเป็นแบบเหมือนโฮมสเตย์นะคะโฮมสเตย์ที่ให้บริการซึ่งณเวลานี้ค่ะอย่างตัวโฮมสเตย์นี่เองก็เริ่มมีการ
ครับ พัฒนาขึ้น
พัฒนาเปิดใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งคิดว่าสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาอย่างน้ำหนาวเนี่ยค่ะเราคิดว่าเพียงพอนะคะเป็นกลุ่มครอบครัวก็ตามหรือว่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆ10
ครับ
20 30คนก็มีที่พักให้นะคะแล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นก็ยังมีอาหารถิ่นที่เราบอกคือซึ่งแบบรสชาติดีมากๆอยากจะให้ทุกคนได้มาลิ้มลองแล้วก็อย่างคาเฟ่เองนะคะคาเฟ่หรือร้านกาแฟที่อยู่ในบริเวณนี้ค่ะวิสาหกิจชุมชนน้ำหนาว
ครับ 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 ครับ
บ้านโคกมนเนี่ยค่ะร้านกาแฟเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากเลยสามารถที่จะไปเลือกชิมได้
ครับ ครับ
นะคะ มีหลายร้านมากเลย
ครับ นะครับท่านผู้ชมฮะน่าสนใจมากนะครับที่วิสาหกิจชุมชนน้ำหนาวอาราบิก้าอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้นะครับถ้าเผื่อท่านสนใจจะเดินทางมาเป็นกรุ๊ปหรือจะเป็นรถบัสหรือจะมาเป็นการส่วนตัว
จุดเช็คอินที่น่าสัมผัส เข้ามากิน
อันนี้ก็อย่างที่เบอร์โทรศัพท์บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
กาแฟ ชวนฝันน่าดู
ก็ต้องกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้ข้อมูลเป็นอย่างดี
ได้กินแล้ว สดชื่นมาก
และเดินทางท่องเที่ยวครับอำเภอน้ำหนาว
และเราจะได้
เป็นดินแดนมหัศจรรย์เรียกว่าทะลุโลก230
ดูต้น
ล้านปีอันนี้น่าสนใจขอบคุณครับผอ.ครับ
คาเดเมียนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ